วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามากินติ่มซำกันจ้า สุรชัยจองให้นะ สุรชัยชอบ ชอบมาก <laughs> นัดไว้ตอนเที่ยงนะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ เข้าได้เลยเหรอเนาะ
วางไว้เนี่ย
เรามาเร็วกว่าที่นัดประมาณ สิบ นาทีนะ ก็เข้าได้เลยร้านไม่เต็มนะ ก็ตอนนี้กำลังดูเมนูจ้า ใช้เวลา สองชั่วโมงใช่ป่ะ คนละเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้า บวกแวตก็หกร้อยกว่าบาทใช่ป่ะ
เออเกือบหกร้อย
อ่ามีร้อนบ้างไหมคะ เอา เอาเป็นชาร้อนก่อนค่ะ เก๊ก เก๊กฮวยเย็นหนึ่ง ชาร้อนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์ค่ะ อ่า ขอบคุณนะคะ
ไอจานเมนี่มันได้คนละเท่าไหร่นะจานเมนี่คนละเท่าไหร่
สั่ง สั่งได้ยังไงคะ จานเมนแค่คนละหนึ่งใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค ได้ขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ชาร้อน แต่ตอนนี้เหมือนท้องอืดนิดนึงนะ พอดีช่วงนี้เป็นกรดไหลย้อนเราสั่งอะไรไปบ้างเอ่ย
ก็มีไก่แช่เหล้าถั่วแขกผัดหมูสับตะร้านฉ่ายแล้วก็มีกุ้งนึ่งมะนาวโจ๊กหมูสับหนำเลียบฮะเก๋ากุ้งขนมจีบกุ้งซี่โครงหมูบ๊วยฟองเต้าหู้ทอดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ตอนนี้มาแล้วสามเมนูนะ อาหารเร็วมาก สั่งปุ๊บมาปั๊บก็คืออันนี้ฟองเต้าหู้ทอดนะ ไส้กุ้งจ้ะ กระเพาะปลา แล้วก็ไก่แช่เหล้าที่เขาว่าอร่อยกันนะอร่อยไหม
กุ้งเต็ม
กุ้งเต็มๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอชิมบ้างนะ อืม อุ๊ย อร่อยมากอ่ะ อืม เมนูนี้คือแบบอร่อยมาก <laughs> หิวด้วยเปล่าไม่รู้ แต่อร่อยมาก แล้วก็เขาทอดไว้แล้วนะ แต่ก็ยังกรอบ ไก่แช่เหล้าเป็นไงครับ ฉ่ำ อร่อยไหม
อร่อย
ถ้าถ้าเทียบกับที่เราไปกินของคอนลาดของอะไรเงี้ยก็สู้ได้เลยใช่ปะ
อืม
กระเพาะปลา กลาง
ก็ถือว่าดีนะ
ๆ ขอบคุณค่ะ โจ๊กอ่าหมูหนำเลียบเนาะ ขอบคุณค่ะ กุ้งนึ่งมะนาว
อืมพี่ว่ารสชาติอย่างเงี้ยเต๋อชอบ
ชิมโจ๊กหน่อย เนื้อเนียนนุ่ม อืมโจ๊กอร่อย
รสชาติอย่างเงี้ยเต๋อชอบ
รสชาติไม่จัด มีกุ้งนึ่งมะนาวก็ต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ มันก็เบสิกเนาะ
อืมก็ใช้ได้นะ
ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่ขี้เหร่
สดจริง
สดใช่ไหม
อืม
แล้วน้ำจิ้มแซ่บไหม
ใช้ได้
น้ำจิ้มสามารถจิ้มอันอื่นได้เลยใช่ปะ
กำลัง อืม
โอเคเดี๋ยวเรากินบ้างนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวขอลองกินอันนี้หน่อยไก่ ไก่ชิ้นหนาไปอ่ะ เคี้ยวบ่ไหวเด้อ นี่นะ อืม ไก่อร่อยอ่ะ เมื่อกี้เราชิมแล้วนะ ถือว่ากุ้งสดมากๆเลย แล้วก็ น้ำจิ้มอ่ะออก เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะแต่เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำมากแต่อร่อย แล้วก็ เรากินทั้งเปลือกเลยจ้า เปลือกบางอร่อยดี แล้วก็ vlog เนี้ยทั้ง vlog เราจะใช้ GoPro ถ่ายนะ ซึ่งเรา เราไม่เคยใช้ GoPro มาก่อนแบบจริงจังอ่ะ ก็อาจจะเวียนหัวนิดนึงถ้าตัดคลิปนะจ๊ะ เพราะว่า GoPro เรายังใช้ไม่ค่อยเป็นอ่ะ มันกด pause ไม่ได้ มันก็เลยเหมือนกับแบบ ก็เลยจะเหมือนยาวๆนิดนึง อันนี้คืออะไรนะ
ถั่วแขกอร่อยดีอ่ะ
เห็นในทุกรีวิวเขาจะกินกันเนาะ
อร่อยอร่อย ไม่เค็ม หอมดี
เมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งนึ่งนะ มันแปลกๆสำหรับเรานะ แต่ว่าน่าจะอร่อยแหละทำไมมันดูเหมือนมีอะไรปาท่องโก๋ทอดหรืออะไรมาด้วย อันเนี้ยกุ้งทอดนะเก๋ว่า แต่ไม่เป็นไรหรอก กินได้ละ กลัวจะเสิร์ฟผิดโต๊ะไงเรื่องของเรื่องเดี๋ยวใช้จะรอนี้แล้วจ้า
เส้นอ่ะมันบางๆแต่ว่ามันมีตัวเนี้ยพันมันก็กรอบๆแล้วก็กุ้งอยู่ด้านใน
อือฮึ เพราะฉะนั้นมันคือมันคือไอ้นี่แล้วล่ะกุ้งทอด
ใช่อร่อยอร่อย
ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวกุ้งนึ่งมา <laughs> โอเคป่ะความรู้สึกของศิลสาก็คือไม่โฟกัสเลย
เออได้ได้
ความรู้สึกของศิลสาคือมันเหมือนเมนู เมนูอันเนี้ย ฟองเต้าหู้กุ้ง แล้วห่อด้วยแป้งแป้งเส้นก๋วยเตี๋ยวบางๆเหมือนกันอร่อยดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนึ่ง เสียงจะถึงไหม อันนี้ซี่โครงหมูนึ่งนึ่งสักอย่างจำไม่ได้ แล้วก็ขนมจีบค่ะ อันนี้ฮะเก๋า
ลูกใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่มากอ่ะเก๋ว่าหมดนี่เก๋ก็อิ่มแล้วนะเนี่ยไม่ต้องซ้ำเมนูสอง ลูกใหญ่มากอ่ะดูช้อนดิช้อนกับไซส์ของกินแบบผู้ดีเหรอจ๊ะ หั่นอันเล็ก
ลูกมันใหญ่ไปไม่ไหว เดี๋ยวลองกินเพียวๆก่อน อืม
ๆเป็นไงบ้าง
ตุบ
เดี๋ยวชิมจากพี่แล้วกันเนาะจะชิมแบบยังไม่จิ้มนะ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้เราชิมแล้ว ตัว ตัวขนมจีบอะก็คือตัวเนื้อนะตัวเนื้อของขนมจีบอะคืออร่อยมากแล้วกุ้งเขาใช้กุ้งจริงจังมากอะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ คือใน ในหนึ่งลูกเนี่ยนะ เนี่ยคือในหนึ่งลูกนะคือมีกุ้งสับแล้วยังมีกุ้งชิ้นที่เป็นตัว คือคุ้มอะแค่กินขนมจีบเดี๋ยวว่าก็คุ้มแล้วอะ นี่ศิลสาจะชิมฮะเก๋านะจ๊ะ กินช้าไปนิดนึง เริ่มแห้งแล้ว ลูกค่อนข้างใหญ่นะ ก็คือ ตัวเนื้อข้างในมันคือเนื้อเดียวกับขนมจีบกุ้งนั่นแหละ แต่เดี๋ยวมาดูแป้งนะสุรชัยบอกว่าแป้งหนาไป อืม สำหรับศิลสาคิดว่า แป้งไม่หนาไปนะกำลังดี อืมสุรชัยจะลองชิมอันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนึ่ง
ราดเลยนะ
จ้ะ แป้งมันแป้งมันคนละแบบกับเมื่อกี้เลยอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ อันนี้ต้องให้ศิลสาชิม
เส้นมันลื่นๆนิ่มๆ
ต้องให้ศิลสาชิมเพราะว่าอันนี้คือเมนูโปรดของข้าพเจ้า อันเนี้ยสำหรับศิลสานะ อร่อยดี แต่ถามว่าถูกใจแบบที่คาดหวังคือก๋วยเตี๋ยวหลอดในใจศิลสามันจะไม่ใช่แบบนี้ แป้งอันนี้ค่อนข้างหนาไปนิดนึง แต่ของเขาอร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย แป้งค่อนข้างหนาแล้วก็ไม่ไม่ลื่นอ่ะ แป้งที่ศิลสาชอบมันจะเหมือนกับแป้งข้าวเกรียบปากหม้ออ่ะ จะลื่นๆนุ่มๆจ้ะแต่กุ้งข้างในดีมาก น้ำราดมันเค็มนำไปหน่อย ถ้าตามตามที่ชอบอ่ะที่กินที่ฮ่องกงก็คือแป้งมันจะนุ่ม เหมือนแป้งข้าวเกรียบปากหม้อเนาะแล้วก็น้ำราดจะออกหวานเค็ม อันนี้มันจะเป็นเค็มหวานจ้ะแล้วก็อันเนี้ยอร่อยมาก ถั่วแขกผัดกับหมูสับหนำเลียบ
ไม่ใช่หมูสับกับหน้าชาย
เออหมูสับกานาฉ่ายโทษทีส่วนโจ๊กเนี่ยเป็นโจ๊กกับ
น้ำเลียบ
หมูสับหนำเลียบจ้ะกินแล้วจ้ะเดี๋ยวจะสั่งเซตสองอีกทีนะ ชาจีน ชาจีนแก้วแรกอะไม่อร่อยนะ แต่แก้วเนี้ยอร่อยคือรสฝาดของชาเพิ่งออกจ้า ชาสวยมากจ้ะรสฝาดของชาเพิ่งออกอร่อยมาก นี้เผือกทอดมาแล้วจ้า เห็นหลายรีวิวเพราะว่าอร่อยนะ แต่ว่าเท่าที่เราดูไม่ค่อยถูกโฉลกเราเท่าไหร่แต่เราจะลองทานนะอ่ะให้ให้ให้พี่เป็นคนหั่นแล้วกันเดี๋ยวจะกินด้วย
แกะให้แกะให้ โอ้ยกรอบเหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตเลยแล้วกัน
น่าจะ เพิ่งทอดเลย
อืมอืม
เป็นไงทำไมยิ้มอย่างนั้น
เพิ่งทำฟันมากลัว
อ๋อ
กรอบเกิน
สรุปว่าไงเนี่ย
กรอบมากยังไม่โดนไฟเลยเดี๋ยว
อ๋อ โอเคโดนแต่แป้ง
อืม
ระวังฟันนะ
อืมไส้หอมเนี่ยไส้เหมือนพวกแบบแนวแบบแกงกะหรี่อะเอืม
อ๋อ เหมือนกะหรี่ปั๊บ สรุปว่ากินแล้วคล้ายกะหรี่ปั๊บประมาณนั้น
แต่หอมแต่หอมกว่านุ่มกว่า
โอเค เดี๋ยวเสียสาลองบ้าง ขอลองของพี่แล้วกัน โควิดไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเสียสาเพิ่งหาย สุชัยไม่สามารถติดจากเสียสาได้ เสียสาก็ไม่สามารถติดจากสุรชัยได้ อุ๊ย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม อือหือ
นะละมุนนะ
อร่อยเลยแหละ จะให้อธิบายยังไงดีอะใช่ไส้เหมือนไส้กะหรี่ปั๊บ แต่ว่า
ละมุนกว่า
ไส้เหมือนไส้กะหรี่ปั๊บที่ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่อ่ะ อืม ส่วนเผือกนี่คือกลิ่นเผือกชัดมาก ความกรอบข้างนอกก็คือกรอบ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ฟูฟูปุยปุยอ่ะ เหมือนแบบทั่วไปอ่ะคำว่าเผือกทอดมันต้องปุยปุย อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบแนวคอกล็อกเกะอะกรอบกรอบอร่อยไหมอร่อยดี อร่อยมากเลยแหละ
เฮ้ยนี่ไง
อันนี้พุดดิ้งมะม่วงจ้า มาแล้วจ้า อันนี้ซุปข้าวโพด เนื้อปูนะ ประมาณเนี้ยแหละ เหมือนซุปข้าวโพดกระป๋องเนี้ยใส่เนื้อปูประมาณนั้นปะ
ไม่แต่ว่าเขานุ่มกว่าเยอะเลยนะ
นุ่มกว่า ขอชิมหน่อยนะ
เออร้านเนี้ยทำอะไรก็ได้รสชาตินุ่ม
อืม
นะ นุ่ม
ใช่ แต่มันคือ คือไม่ได้ว่ามันไม่อร่อยนะ มัน มันเหมือนซุปข้าวโพดกระป๋องที่เรากินที่บ้านประจำอะ แต่ว่ามันจะนุ่มกว่า
ๆเดี๋ยวลองเทสอันนี้อย่างนะ
อันนี้พุดดิ้งมะม่วงของเราเอง
เนื้อเหนียวๆเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม จะบอกว่ากินตอนแรกมันดูมันนุ่มๆนะแต่พอตอนปลายอ่ะกลิ่นมะม่วงโคตรชัดเลยอ่ะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อย มะม่วงมะม่วงแล้วก็นมนม อันนี้อ่า แมงกะพรุนยำสไตล์ไทยจ้ะ ไม่เยอะมากดี น่าจะกินกับโจ๊กอร่อยเนี่ย
อืมไม่ได้มันยำมันคือยำแบบเหมือนพวกลาบพวกอะไรเลยอะ
อ๋อ
อร่อยนะ
จ้ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เราสั่งซ้ำมานะ ฟองเต้าหู้ทอดนะ อร่อยมาก เมนูนี้คือเสือสาชอบจ้ะ
ขอบคุณครับพี่
ตัวแขกจานที่สองจ้า อร่อยมาก กินแก้เลี่ยนได้ดีมากแล้วค่ะ
ถ้ากินตอนร้อนๆพี่ว่าอร่อยนะ อืมจริงๆด้วย
ตอนนี้คือกำลังศิลขาไม่เคยใช้โกโปโกโปรซื้อมานานมากแล้วนะ แต่ว่า
มันก็จะใช้
ข้าพเจ้าเองที่ไม่ยอมเปิดใจใช้ เพราะว่าใช้ไม่เป็นน่ะ ไม่ถนัดเราถนัดใช้มือถือมากกว่า เพราะว่า มันสามารถกด pause ต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ GoPro อะความรู้สึกของเราก็คือว่ามันเหมาะกับแบบ ถ่ายแบบเดินอะเดิน vlog ทำถ่ายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูคลิปนี้เป็นทั้งคลิปน่าจะใช้อันนี้แต่จะลองดูว่ามันออกภาพแต่ภาพสวยยอมรับ โอเคค่ะ ตอนนี้เมนู ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกใหญ่ใหญ่
นึ่งมะนาว
ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวลองดู
ใช้กุ้งเยอะมาก
อืมโหพี่
ลูกค้ามาอีกเยอะเลยอ่ะ
พี่บอกว่าอร่อยมากเลยอันเนี้ยไม่สั่งเสียดาย
อร่อยเนาะ ลูกค้าเยอะจัง มีโต๊ะเริ่มออกแล้วก็มีโต๊ะใหม่เข้ามานะจ๊ะ ตอนนี้เราเมนูเหลืออะไรนะ เหมือนเหลืออีกอย่างปะ หรือครบแล้ว ครบแล้วเนาะ โอเค คงไม่สั่งอะไรเพิ่มแล้วจ้ะอิ่ม
ดูดิ
<laughs> พอตะกุยแล้วคือแบบกุ้งเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้สุชัยจะสั่งเซตที่สาม ซึ่งเราไม่เกี่ยวข้องแล้วนะ
พี่กาซอนสั่งไอ้เนี่ยขนมงาทอด
สามลูกนะ
เออ
แล้วแต่ตามตามใจ
แล้วก็สั่ง อันนี้แหละ หมูไอหมูเส้นปักกิ่ง
อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งพุดดิ้งมะม่วงนะสำหรับศิลสา พุดดิ้งมะม่วงคือเราชอบมากเลย มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันคืออร่อยมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้อธิบายก็คือ มะม่วงที่เอาไปทำเป็นพุดดิ้งหอมๆ ราดด้วยนมคาร์เนชั่นนิดนึงแค่นั้นแหละค่ะ พุดดิ้งมะม่วงจ้า ถ้วยที่สอง ถ้วยแรกหมดแล้วอร่อยมาก แล้วก็เผือกทอดมาแล้ว จานนี้ได้สองลูกซึ่งดีมากเลย เพราะว่า จานแรกมาสามลูกมันเยอะไปเนาะ ก็ยังเหลือเมนูอีกสักสามอันมั้ง ตอนนี้สุรชัยไปพักครึ่งเวลาแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ ลูกชิ้นกุ้งนึ่งมะนาวนะ ซ้ำจ้า
แต่มันไม่มีแป้งเลยนะ
อันนี้ สุรชัยคือกำลังคุยกันเรื่องว่าที่เนี่ยเขาใช้เบสของ ตัวติ่มซำเนี่ยของทุกอันนะนะเบสที่เป็นตัวลูกชิ้นน่ะใช้อันเดียวกันหมด
กุ้ง แต่เป็นกุ้ง
แต่ว่าที่เนี่ยกุ้งเป็นกุ้งจ้าคือแงะออกมาเนี่ยคือกุ้งเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
กุ้งล้วน
นี่คือที่แงะออกมาว่าจานที่แล้วนะกุ้งเป็นตัวตัวแล้วมีกุ้งสับด้วยแต่สับเป็นชิ้นใหญ่ๆส่วนที่เราไปเคยกินที่อื่นไม่ระบุนะ
อืม
มันเป็นกุ้งก็จริงแต่มันจะผสมแป้งๆบ้างแต่ที่เนี่ยคือกุ้งแล้วแป้งน้อยมาก
ใช่
หนึ่งชิ้นเนี่ยเหมือนใช้กุ้งสักสี่ห้าตัวเลยอะ
อืม
ขนมนะจ๊ะขนมของสุรชัยเป็น แปะก๊วยแห้วบดร้อน
อืม มันสดชื่นนะ
ใช่เมื่อกี้ชิมแล้วมันมีมันมีความแห้วอ่ะแห้วบดอ่ะ
แห้ว
แต่ออกหวานนิดนึงเนาะ
อร่อยอร่อย
แต่ถ้าให้เก๋เลือกคือชอบพุดดิ้งมะม่วงมากกว่า ตอนนี้เวลากี่โมงอะคะ
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
บ่ายโมงครึ่งนะ เราเข้าร้านมาตอนประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบอะแต่เราจองไว้เที่ยงไม่แน่ใจว่าเขานับเวลายังไง แต่โต๊ะอื่นอะที่มาก่อนเราอะก็ไม่ค่อยมีใครลุกกันนะ ไม่รู้เขานับเวลากันยังไงนะ
เคลียร์ที่ก่อน
อันนี้เมนูหมูเส้นปักกิ่งนะ จะเหมือนเป็ดปักกิ่งจ้ะแต่ว่าใช้หมูเส้นแทน สุรชัย จะลองให้ได้เลยข้าพเจ้าก็ช่วยไม่ได้แล้วนะอิ่มจ้ะกินแตงกวาได้เหรอ
ไม่แน่ใจนะให้เธอกินก่อน
อิ่มแล้ว
กินนี่นี่นี่ชิ้นเล็ก
มันเยอะไปแล้ว
ๆนิดเดียวเอง นี่นะ
ต้องราดน้ำจิ้มก่อน
อ่ะ
นะคะ กินยังไงเอ้ยหยดกินยังไงดีอย่างนี้เหรอ คือชอบแป้ง แป้งอร่อยมาก
ตกลงอันนี้แตงกวาปะเนี่ย
แตงกวาจ้ะ ถูไหม กินให้รู้ใช่ไหม
อืมอร่อยนะ
แป้งอร่อยจ้ะแต่ว่าแคบหมูเฉยๆนะ
กินเก่งเก่ง
แต่นะ คือไทยสั่งเพิ่มแล้วจ้า
เก๋กินเก่งเก่ง พี่ช่วยพี่ช่วย
สู้ประชดใช่ไหม อืมดูสิ แต่แป้งอร่อยจริงๆยอมรับ
โอ้จะเข้าไหวไหมเนี่ยอืม
เมื่อกี้สั่งอะไรเพิ่มนะ
อืม
อ่าซาลาเปางาทอดสองชิ้นสองลูกนะแล้วก็เราสั่งพุดดิ้งมะม่วงเพิ่ม แล้วก็สุชัยสั่งอ่าเผือกกวนร้อนอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นเนาะ ก็ถือว่าจบแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะเดี๋ยวดูเวลาหน่อย สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่ โต๊ะที่มาก่อนเรา ก็ยังไม่ค่อยลุกกันนะตกลงเขานับเวลาอย่างว่างง มาแล้วจ้าพุดดิ้งอีกสองถ้วยนะ พุดดิ้งมะม่วง อร่อยจ้า แต่ว่าของเฮียยังไม่มานะขนม อันนี้เคลียร์ของบนโต๊ะหมดแล้ว
ร้อนชาชาก็เหมือนพวกชาใส่พวกชาข้าวอะไรเงี้ย
เก่งมากเลย อือหือ ชาหอมมากยอมรับเลยอ่ะ
ชาข้าว
คุณค่ะ อันนี้คือเผือก เผือกร้อน เป็นเผือกบด เผือกกวนหรือเผือกอะไรนะ
เผือก
เมนู
เผือกกวนกับสาคู
อ๋อเผือกกวนกับสาคู
อืม
น่าจะหวานแหละดูสภาพแล้ว
ไม่หวานนะเผือกเน้นเผือกเน้นๆเลย
เหรออร่อยไหม แต่ทำไมเขาตักเออแต่ก็ขนมอะเนาะแต่ดูแบบเขาน่าจะใส่ถ้วยเล็กมา
เผือก เผือกล้วนๆอ่ะ
เออไม่เหมือนไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
ใช่เผือกล้วนๆเลยอ่ะ
เอออร่อยอร่อยเหมาะกับคนเป็นเบาหวาน
เผือกล้วนๆเลยอ่ะ
คือไม่มีความหวานเลยอ่ะเป็นแบบ นวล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 
เผือกล้วน
หรือเขาลืมใส่น้ำตาลบ้าง มันจืดมากเลยนะ
ๆเนี่ยเผือกเผือกล้วนๆเลย
โอเคงั้น เดี๋ยวเราคงจะปิดบล็อกนี้
ไม่ยังยังเหลืออีกอันหนึ่ง
ในร้าน จะใส่อีกเหรอ
เหลืออีกอย่าง
อะไรอ่ะ
ขนมงาทอด
อ๋อเออใช่ขนมงาทอด
ไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเหรอไม่ไหวนะ มาแล้วจ้า ขนมงาทอด แต่ว่าจะบอกว่าร้อนมาก แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์เขาเก็บไปหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือจะให้หายร้อนคือต้องแหวะให้ความร้อนตรงกลางมันพุ่งออกมา อุ้ยอ๋องาดำ
โอ้โหฉ่ำๆเลยอ่ะ
ฉ่ำไม่ว่าสิร้อนสิจ๊ะ ปากพองสิจ๊ะ
หวาน หวานหอมเลยอ่ะ
เขียนไม่ชอบงาดำ
ขออนุญาต อืมอร่อยอร่อย
ถ้าคนชอบงาดำคือฟินเนี่ย
อืม
เขียนไม่ชอบกินงาดำ ซึ่งมันดีต่อสมองนะ เพราะอนาคตเราสมองเสื่อมแน่นอน เราต้องกิน เราต้องหาผลิตภัณฑ์งามากินเนี่ยทุกวันนี้ แล้วเป็นโควิดด้วยจ้า เขาบอกโควิดจะทำให้สมอง เนื้อสมองถูกทำลายนะ คือจะบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะสมองเนี่ย
สมองฝ่อ
สมองพอ คือปกติสมองก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วเป็นโควิดอีก แล้วเขาเพิ่งวิจัยออกมาว่าโควิดกินเนื้อสมองเลยนะ
สมองฝ่อ
นึกไม่ออกเลยตอนแก่ๆจะเป็นยังไง
งั้นกินเลยงาดำ
ไม่เอาไม่ชอบกินงาดำ
ลองกินนี่เลย
ไม่ไหวแล้วจ้า ขอปิดบล็อก ปิดดีไหม ปิดดีกว่าเนาะ พี่ดูสยามเดี๋ยวนี้ดิ ซ้ายมืออะ
อือหือ
เปลี่ยนไปเยอะเลย วันนี้มาวันนี้มากินติ่มซำนะ
ทำอะไรบอกเลย ฝนไหมคะ
แล้วก็ขากลับแวะร้านขนมปังญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านจ้า ฝนตก ก็ดูเลิฟเลนกันในรถ
ชอบฝนตกไหม
อ๋อ
บรรยากาศดีมากเลย
ครับ ผมชอบ พอเห็นฝนตก ผมรู้สึกเศร้า แล้วก็มีความสุข
<laughs> ฉันด้วยค่ะ
อยากเข้าไปดู ดูนิดนึงนะเผื่อมีอะไรน่ากิน
เออเอาสิ
ที่แม้ใส่ไม่เป็นอีกอะ
อืม
ดึงเอามาเออ
ไปไปตรงนี้ก่อนสิ ปิดยังไง